มันขึ้นมาตอนกลางคืนครับ ในรอบ สิบเจ็ด ปีเนี่ยจะมีครั้งเดียวนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหมาแฟมิลี่นะครับ ผมอยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้เรากำลังโดนบุกรุกด้วยสัตว์ประหลาดนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้วได้นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ตอนนี้ไอ้เจ้าตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันเริ่มเยอะเยอะขึ้นมากเรื่อยๆ ก็เลยเอ๊ะสงสัยว่ามันคืออะไร ผมจะพาไปดูนะครับ รอบๆหมู่บ้านตอนนี้เราถูกยึดพื้นที่ด้วยสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัวสัตว์ประหลาดที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือตัวอะไรนะเดี๋ยวออกไปเดินดูรอบๆหมู่บ้านนะครับ ไป เดินไปรอบๆหมู่บ้านนะครับ ไปดูเจ้าตัวสัตว์ประหลาดนี่นะครับ เกาะเต็มตามต้นไม้ไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไร มันก็คือไอตัวแมลงจักจั่นนั่นเองนะครับ คือเต็มไปหมดเลยอะครับ เต็มต้นไม้เต็มพื้นเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ แมงจักจั่นนะฮะผมตอนแรกก็ไม่ได้อะไรนะฮะเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วอะครับ ก็เดินเดินก็เห็นเห็นมีอยู่ตามต้นไม้ แต่รู้สึกว่าเหมือนมันเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะมากขึ้น ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะ ก็เลยเข้าไปดูข้อมูลนะฮะว่ามันมายังไงนะฮะเขาบอกว่าอีกตัวจักจั่นนี่นะครับ มันขึ้นมาจากดินนะครับ ในรอบ สิบเจ็ด ปีเนี่ยจะมีครั้งเดียวนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตามต้นไม้นะฮะ เยอะแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ยฮะก็จะเต็ม บนบนต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับเกือบทุกต้นรอบๆหมู่บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยจักจั่นนะก็มีตายบนพื้นเยอะแยะเลยเหมือนมันจะเป็นเพาะตัวอ่อนแล้วไอ้ตัวอ่อนเนี่ยก็ เอ่อกลับเข้าไป ในดินนะฮะเขาบอกว่ามันขึ้นมาตอนกลางคืนครับไม่รู้ว่าคนที่นี่เขาจับไปกินกันหรือเปล่านะฮะ เนี่ยดูอีก โอ้ ดูได้ฮะเหมือนมันลอกคราบอ่ะมันเป็นตัว ตัวลอกคราบของตัวจักจั่นนะฮะเหมือนเป็นตัวที่มันลอกคราบเสร็จแล้วเนี่ยฮะเต็มพื้นไปหมดเลยครับเนี่ย โอ้ ว้าว เต็มทุกต้นครับต้นไม้รอบหมู่บ้านเนี่ยทุกต้นนะครับเต็มไปด้วยจักจั่นนะฮะ ผมว่าถ้าอยู่แถวบ้านผมหรือว่าอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย <laughs> ไม่น่ารอด คนน่าจะจับไปกินกันหมดฮะแต่คนที่นี่เขาไม่ค่อยเขาไม่กินกันนะฮะคนเอเชียที่นี่ก็เขามาจับกันตอนกลางคืนอยู่นะฮะก็น่าจะจับไปกินบ้างนะครับแต่ผมก็ยังไม่กล้ากินนะครับ ถ้าอยู่บ้านนะกิน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูสำรวจทุกต้นเลย อยู่เต็มเต็มต้นไม้ทุกต้นเลยครับ น่าจะเป็นล้านๆตัวได้แล้วมั้งคะเนี่ย เต็มตามพุ่มไม้ไปหมดเลยครับ นี่ครับ หนึ่งตัว โอ้โอ้ตายแพนด้า แพนด้า ตายไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เราจะทำเมนูอะไรอีกครับเยอะแยะขนาดนี้ไปกันต่อ ผมว่าเสียง น่าจะเป็นเสียงจักจั่นนะเนี่ย โห เต็มไปหมดเลย จักจั่นที่นี่เขาจะเรียกว่าชิเคด้านะครับชิเคด้า ตามข้อมูลที่ผมได้มาคือมันเป็น สายพันธุ์ไอ้ Brood X สายพันธุ์ Brood X นะครับมีเยอะมากที่ที่รัฐเอ่อเมอริแลนด์หรือว่าเวอร์จิเนียหรือวอชิงตันดีซีในช่วงนี้นะครับ เขาเอ่อบอกว่าสิบเจ็ดปีมีครั้งเดียวนะครับ เขาก็จะขึ้นมาผสมพันธุ์จากดินกันนะครับเขาจะขึ้นมาตอนกลางคืนนะฮะกลางคืนเขาจะขึ้นมากันเต็มไปหมดนะฮะไม่มีใครจับไปกินเลย เนี่ยเป็นคราบของจักจั่นทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย ครับเรากำลังถูกยึดพื้นที่ด้วยจักจั่นนะครับ ที่ถ่ายถ่ายมาเมื่อกี้มันไม่ใช่ต้นเดียวนะครับคือทุกต้นที่อยู่รอบๆหมู่บ้าน ทุกต้นจริงๆต้องมีไอ้ตัวเจ้าจักจั่นเนี่ยครับเกาะเต็มไปหมดเลย นะฮะโห เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนแรกไม่ไม่เห็นเยอะขนาดนี้ก็เลยไม่ได้อะไรตอนนี้เริ่มไปดูข้อมูลมาอ้าวสิบเจ็ดปีมีครั้งเดียวนะฮะที่มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันจะขึ้นมาบนดินนะฮะ สังเกตเห็นเมื่อวันก่อนผมขับรถออกไปเอ๊ะ มีคนไปจับอยู่นะครับตอนกลางคืนนะฮะจับ จับไปทำกินกันนะฮะ อืม ไกลบ้านกลัวไม่กล้ากินถ้าอยู่บ้านนะกินอยากกินอยู่นะ <laughs> เอาละ อ๋อ บินมาใส่คอด้วย <laughs> ไปดูตรงต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ น่าจะมีเยอะในต้นไม้ใหญ่ๆอะครับ โอ้โห นี่ครับ ดูตรงนี้ ตรงพื้นเต็มไปด้วยจักจั่นเลยนะครับ โอ้โห ตายเต็มพื้นเต็มไปหมดเลยอะครับ เรากำลังโดนบุกนะฮะ น่าจะไปทอดจริงๆ ถ้าเป็นบ้านที่เมืองไทยไม่น่าจะเหลือเยอะขนาดนี้ <laughs> น่าจะจับไปทอดกินกันหมดนะฮะ แต่ที่นี่เขาแบบไม่ค่อยกินกันนะครับ ดูดิ คือแบบ ปล่อยให้มันอยู่แบบตามธรรมชาตินะฮะ โห เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ อ๋อ ตายตาย อ๋อ ตายตาย ตายขึ้น อ๋อ อืม อ่า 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 ฮู้ ไปแล้ว บินไปแล้ว บิน มันคืออะไรอ่ะ แต่ นี่ก็เป็นรอบๆหมู่บ้านนะครับเดินเดินกลับเข้าบ้านนะฮะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่มาเจอไอ้เจ้าตัวจักจั่นบุกเนี่ยฮะ เออเยอะมากครับ เยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ หาดูได้ยากอยู่เหมือนกันเนาะ ต้นนี้ก็เยอะมากด้วยครับ ต้น ดอก ไอ้แพนด้า no no บินไปแล้ว ครับก็ขอจบการพามาดูเจ้าจักจั่นบุกอเมริกาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตที่อเมริกานะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาไปชมนะครับ ขอบคุณครับ